สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ เมื่อเอ่ยถึงหลวงปู่ชอบสารฐานสโม แห่งวัดป่าสัมมานุสรณ์ วัดเหนือบ้านโคกมนตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย พุทธศาสนิกชนทั่วไปต่างรู้จัก นามของ ท่านเป็นอย่างดี หลวงปู่ชอบเป็นพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ พระป่าสาย หลวงปู่มั่นภูริ สัต โต แม้จะละสังขารไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงเป็นที่เคารพศรัทธา เลื่อมใสของพระพุทธศาสนิกชนทั่วไปอย่างไม่เสื่อมคลาย เป็นชาวจังหวัดเลย โดยกำเนิดท่านได้สร้างวัดไว้มากมายหลายแห่ง แต่วัดที่สายพำ นัก จำพรรษาในช่วงที่ท่านมีอายุมากแล้วนั้น อยู่ที่บ้านโคกมนตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย สำหรับ วัดป่าสัมมานุสรณ์หลวงปู่ชอบมีลูกศิษย์ที่สำคัญรูปหนึ่งที่ ได้รับปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ชอบมาโดยตลอด คือพระครูวีระ ญาณโสพลหรือหลวงปู่ดาดสิริปุญโญ ในฐานะลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดแม้ในยามที่หลวงปู่ชอบอาพาธท่านก็ยังคอยติดตามดูแลปฏิบัติ กระทั่งหลวงปู่ชอบ มรณภาพอย่างสงบหลวงปู่ดาดจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสัมมา นุสรณ์วัดเหนือบ้านโคกมนตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงสืบ แทนอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันสิริอายุ 74 พรรษา 54 เกิดเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2487 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 9 ปีวอก ที่บ้านสว่างหนองแก ตำบลหัวเวียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ขั้นเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์เข้าสู่ ร่ม กาว สาวพัฒน์ อุปสมบท เมื่อปีพ.ศ. 2507 ที่วัดบ้านเกิด หลังจากนั้นมาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าโคกมน คอยปฏิบัติรับใช้ หลวงปู่ชอบมาโดยตลอด นอกจากเรื่องการปฏิบัติดูแลหลวงปู่ชอบแล้วยังได้มีการ ติดตามหลวงปู่ชอบออกไป ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นประจำ ถือเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ชอบฐานสโมที่ยึดถือแนว ธรรมมาปฏิบัติและเผยแพร่แก่คณะศรัทธาญาติโยม มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ทางนี้ท่านได้ปฏิบัติธรรมเจริญรอยตาม ครูบาอาจารย์อย่าง แน่วแน่มั่นคงมาโดยตลอด และยึดถือหลักปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา กรรมฐานด้วยความเคร่งครัดขยันหมั่นเพียรท่านได้จาริก ธุดงค์ เข้าวัดประจำ ตามป่าเขาลำเนาพันทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ท่านจึงเป็นพระสายปฏิบัติที่แท้จริง ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง และกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ